สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาเพื่อนๆทำมัฟฟินบลูเบอร์รี่ ปุ้ยบอกเลยนะคะว่าเค้กอันนี้เป็นเค้กที่ทำง่ายมากๆเลย สามารถเอาสูตรไปทำกินทำขายได้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวสามหมี แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ มาค่ะ เรามาเริ่มทำขนมกัน ปุ้ยจะใช้แป้งอเนกประสงค์ตราว่าวเป็นยี่ห้อนี้นะคะ อันดับแรกเลยให้เราร่อนแป้งก่อน ร่อนแป้งแล้วก็จะมีผงฟู ผงฟูปุ้ยจะใช้อันนี้นะคะ ผงฟู Double Action ของ Imperial ใส่ลงไปในกระชอนเลยค่ะ แล้วก็ร่อนแป้งกับผงฟูเข้าด้วยกัน ให้เราร่อนอย่างน้อย1รอบนะคะ ข้อดีของการร่อนแป้งกับผงฟูจะทำให้เขาผสมกันได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือค่ะ เนยจืดละลาย สามารถใช้น้ำมันพืชแทนเนยจืดได้ ใส่นมลงไปค่ะ และตามด้วยไข่ไก่ ไข่ไก่ที่ปุ้ยใช้จะเป็นไข่ไก่เบอร์2 ใช้ทั้งหมด2ฟอง กลิ่นวานิลาปุ้ยใช้ยี่ห้อแมคคอมิกนะคะ ใส่ลงไป2ช้อนชาค่ะ หลังจากที่เราใส่ส่วนผสมครบหมดทุกอย่างแล้วให้เราใช้ตะกร้อมือนะ คนส่วนผสมให้ทุกอย่างเข้ากัน อย่าให้เหลือเม็ดเลยนะคะ หลังจากที่คนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้เนื้อประมาณนี้ จะไม่ข้นหรือเหลวเกินไป แค่นี้เนื้อเค้กมัฟฟินของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปุ้ยจะเอามาใส่ถุงแบบนี้นะคะ เพื่อสะดวกในการเทใส่ถ้วย ถ้าหากว่าไม่มีนะคะ ตักใส่ก็ได้ และบลูเบอร์รี่ที่ปุ้ยใช้นะคะ ก็จะเป็นบลูเบอร์รี่แบบแช่แข็งยี่ห้อแอโร่ ถ้วยที่ปุ้ยใช้ค่ะ เดี๋ยวปุ้ยจะมีรายละเอียดเอาไว้ข้างล่างคลิปนะคะ สามารถกดตรงเพิ่มเติมใต้คลิปเพื่อดูรายละเอียดได้เลย เริ่มแรกนะคะ ให้เราเพิ่มเนื้อเค้กลงไปในถ้วยสักประมาณครึ่งถ้วยก่อน แล้วก็ใส่บลูเบอร์รี่แช่แข็งลงไป เนื่องจากบลูเบอร์รี่ของเราเป็นแบบแช่แข็ง ถ้าเราคนลงไปนะคะ จะทำให้สีขนมเปลี่ยนไปกลายเป็นสีม่วง เพราะฉะนั้นจะต้องใส่ทับซ้อนกันเป็นชั้น layer แบบนี้ ตรงหน้าขนมนะคะ ปุ้ยจะตกแต่งด้วยบลูเบอร์รี่ แล้วก็ยกไปใส่ถาดได้เลย 1สูตรนะคะ จะได้ทั้งหมด9ถ้วย เดี๋ยวเราเอาเขาไปเข้าเตาอบกัน ปรับเตาอบให้อุณหภูมิ 200 องศา ปุ้ยใช้ไฟบนล่างเปิดพัดลม ปุ้ยจะอบขนมไปประมาณ 25-30 นาที เรื่องของเวลาอบนะคะ ปุ้ยแนะนำให้เราดูสีหน้าขนมค่ะ ถ้าสีหน้าเป็นสีน้ำตาลก็ถือว่าใช้ได้แล้ว เตาบางบ้านนะคะ อาจจะไฟแรงไฟเบาไม่เท่ากัน แต่สำหรับถาดนี้ของปุ้ยนะคะ ปุ้ยอบไปประมาณ 28 นาที หลังจากเอาออกจากเตาอบเรียบร้อยแล้ว ให้เราพักให้เขาเย็นนะคะ ก่อนที่เราจะไปใส่แพ็กเกจกัน แพ็กเกจที่ปุ้ยแนะนำนะคะ ก็จะเป็นกล่อง snack box 1กล่องสามารถใส่ได้4ชิ้น ขนมอยู่นอกตู้เย็นสามารถเก็บได้3วัน ถ้าเก็บในตู้เย็นจะเก็บได้ถึง7วันเลยค่ะ ทำขนมเสร็จแล้วเรามา test ขนมกัน ขนมที่เราอบมานะคะ จะมีความนุ่ม แต่ถ้าเราอบมาใหม่ๆ หน้าเขาจะกรอบเล็กน้อยนะ นอกจากที่เราจะใช้บลูเบอร์รี่แล้วเนี่ย เราสามารถใช้แบล็คเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ สตรอเบอรี่แช่แข็งนะคะ วิธีการทำแบบเดียวกันในคลิปเลย เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไง รสชาติของเค้กนะคะ จะออกคล้ายๆกับกินเค้กคู่กับแยมบลูเบอร์รี่ รสชาติอร่อยมากค่ะ รสชาติอมเปรี้ยวอมหวานหอมเนยอ่อนๆ ปุ๊ยบอกเลยนะคะว่าพลาดไม่ได้เลย สุดท้ายค่ะ หากว่าใครจะทำกินทำขายนะ ปุ๊ยจะมีคำนวณต้นทุนให้ด้วย มัฟฟิน 1 สูตรนะคะ อยู่ที่ราคา 64 บาท บลูเบอร์รี่ 180 กรัม ราคา 40 บาท ต้นทุนนะคะ 1 ชิ้นอยู่ที่ 11 บาท 50 สตางค์ หากว่าใครจะทำขายอย่าลืมรวมค่าน้ำค่าไฟค่าแพ็กเกจแล้วก็กำไรด้วยนะคะ ปุ๊ยแนะนำให้ขายชิ้นละ 20-25 บาท บลูเบอร์รี่มัฟฟินนะคะ ทำกินเองก็อร่อย ทำขายก็ง่ายมากเลย ยังไงนะคะ ปุ๊ยก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับคลิปนี้ และปุ๊ยก็จะเอาคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีก สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ